สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมเดินทางมาหาปู่สามแปด นะครับมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ นะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาหาปู่ต่องวดแล้วท่านผู้ชม นะครับ หลักสิบหลักหน่วยบนถือว่าแม่น นะครับ หลักหน่วยบนนี่ปูว่าเดินดี นะครับงวดที่ผ่านมาหลักสิบห้าหลักหน่วยหก นะครับถ้าจับตามสูตรปูกับหาหกตรงๆนะครับหลักงวดก่อนถ้าจับตามสูตรปูกับหกหาตรงๆนะครับงวดก่อนหลักสิบได้หกหลักหน่วยได้หา นะครับ แต่ชุดที่ปูจับให้ปูจะคัดให้เหลือน้อยคู่น้อยชุดพี่น้อง นะครับถ้าจับเต็มชุดปูก็ถือว่าแม่น นะครับ เอานับ เอฟ ซี ก็รอนับมามือนี้จะมาถามนะผมเหล็กเด่นเหล็กวิ่งลูกสาวปู่สามแปดนั่นพี่น้อง นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม อ่า คอมเมนต์สุภาพด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมคอมเมนต์สุภาพ บรรยากาศอบอ้าวพี่น้องนะครับบ่แน่ช่วงค่ำช่วงแลงฝนตกอีกดินี่ นะครับ แดดแดดจ้าท่านผู้ชม นะครับแดดจ้า เอา นะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับไปชมไปฟังนำกันพี่น้อง บ่าวเฒ่ามาหาปู่ตั้งแต่ต้องงวดอะละนะครับแอบ นะครับมากระทำบุญมี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทำบุญนำปู่นะครับรอบที่มาหาปู่ตองวดนะครับมื้อนี้นะครับก็มีเพิ่นฝากมาทำบุญนำ นะครับสาธุบุญนะครับกับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นฝากมาทำบุญนำนะครับผม ให้โชคให้มานอีกนะพี่น้องเพิ่นจับเอาชุดเต็มนะครับเพิ่นว่าเพิ่นจับเอาชุดเต็มหลักสิบหลักหน่วยนะครับชุดบนเพิ่นก็จับใส่กัน นะครับงวดที่ผ่านมาถ้าจับใส่กันกะ ห้าหกตรงๆนะครับ โอ้โหนะ ลูกศิษย์ขึ้นนอนอยู่ที่เนาะลูกศิษย์ปู่นี่ดำ อ่านึกคิดคิดฮอดเจ้าดำนะพี่น้องเนาะแต่ก่อนจะมีเจ้าดำอีกตัวหนึ่งพี่น้องลูกศิษย์ปู่อันนี้ก็เจ้าดำเจ้าดำลงลูกลง ลงลูกลงลงเออลบลบ ปู่ก็จะตากเข่าแห้งไว้พี่น้อง <laughs> ไก่มั่งมากินนี่เอาเดี๋ยวรอปู่นะครับผม
เนี่ยชุ่มโกงเนี่ย ลูกล่าง
กราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่
ครับ
นี่แหละชุ่มโก้นี่แหละนี่ชุ่มโก้นี่
อ่าครับปู่ วันนี้วันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่สามแปดนะครับมาเมื่อนี้ครับมี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทำบุญนำนะพี่น้องเนาะ
นี่เด็กล่างไอ้เก่า
สาธุบุญเด้อนะครับปู่
เด็กเก่า
เดี๋ยวครับปู่
เด็กล่าง
ครับผมเดี๋ยวก่อนนะปู่เด้อ อ่า อ่ะนะครับผม สาธุบุญกับเอฟ
เอ
ซี
อนี่
ครับผม
ถูกได้
อ่า
นี่แหละนี่แหละเรียก
ครับ
เรียกล่างอันผู้ให้อันนี้
ครับปูเอาเดี๋ยวจังเบิงนะปูเนาะ
ตัวเก้าละได้ตัวเก้าละนี่ตัวเก้าเลย
เอานะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย เอฟ ซี เบิงก่อนนะครับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าปูบริจับให้หมดเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาปูเป็นเน้นอีกเก้าสามห้านะครับผมเสียดายอยู่ขากลับเป็นหกนี่ก็มาสามตัวที่พี่น้องเนาะหลักสิบมาห้าหลักหน่วยมาหกนะครับ เอฟ ซี เพิ่นจับเอาในนี่นะครับชุดบนเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นโชคดีอยู่เพิ่นว่า
เออ
นะปูให้ต้องงวดละละมื้อนี้มาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้อ่าเอาปู
นี่แหละเนี่ยตัวเก้า
ชุดบนปูอันไหนปูอ่า
ผู้มักเก้าหกสองเลยเก้าหกสอง
ตัวไหนปู
ผู้มักว่าเก้าหกสอง
สามตัวบ่ปู
สามตัว
โอ้มามื้อนี้มื้อนั้นบ่ได้สามตัวเนาะปูเนาะมื้อนี้ปูให้สามตัวสามตัวตัวไหนก็ปู
สามตัวเลย เก้าหกสองนะ
เก้าหกสองเอาเก้าใส่หลักร้อย
พวกพวกมักเจ็ดก็หาใช้ได้หนูได้เนี่ยเจ็ดกับแปดลักหน่วยว่ามันลักหน่วยมันมันทัดพิเทียพี่
หลักหน่วยบ่ผิดเล่นมาปู
บ่
หลักหน่วยงวดนี้เจ็ดแปดสองหลักสิบตัวใดกับปู
ลักสิบวันนี้ล่ะ
หกแปดสี่นี่บ่
เออ
หลักสิบบนหกแปดสี่
พวกมักเก่าก็เอาเก่าแล้วเก่าใส่
หลัก หลักหน่วยบนเจ็ดแปดสอง
พวกมักเก่าว่ามีอยู่เก่าใส่ซุ่มก็ได้ที่นี่เลขล่างนี่เลขล่างมัน
เดี๋ยวปูถ้าสามสามตัวตัวใดกับปู
สามตัวผู้เก่าเด้อเก้าหกสอง
เก้าหกสองเลยบ่ปูเอาปู
แม่นละเสีย
วันพระที่ผ่านมาเป็นโลกอุโบสถพระจากรูปครับผม
สี่สิบเก้าตัว
สี่สิบเก้ารูป
อ่าสี่สิบเก้า
พระลงอุโบสถสี่สิบเก้ารูป
แม่นละ
มีเหล็กขันน้ำมนต์บ่ปู
โอ้มีเลยจะได้หลายตัว
หลายตัวพอติปู
มันหลายตัวโพดบ่ได้
แต่ว่าพระไอ้จำนวนพระที่เป็นลงอุโบสถสี่สิบเก้ารูป
เออสี่สิบเก้า
เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นำด้วยพี่น้องเด้อ
ล่างเด้อนี่เด้อนี่นะ
ล่างตัวใดละปู
ตัวเก้าละ
เอา ตัวใดละปู
ผู้มักนี่สองหาสองเก้าเนี่ย
อ่า อันนี้ชุดล่าง
เออ
ปูสูตรปูพี่น้องเนาะอ่า
นี่สองห้า
หลักหลักสิบสองกับสี่
เออนี่บางหันนี่บางหันได้สามหนึ่ง
อ่าหลักหน่วยนี่หากับเก้า
ลูกสาวก็ถือสามหนึ่งมาหันเลขล่างเลขบนเออนี่แหละ
อ่าปู เน้นตัวไหนชุดล่างนี่
สอง สองหาสองเก้าเนี่ยสองคู่นี่ละ
สองห้ากับสองเก้า
เออสี่ปูบอกมัน
ถ้าผู้ใดมักซี่กับสี่ห้าสี่เก้า
เท่านั้น
เอาสี่เก้าก็ตรงกับจำนวนพระที่เป็นลงอุโบสถนี่ปู
<laughs> ผู้ผลบ่มักซีนะ
เอา
ถ้า
เอฟ ซี ถามมาลูกสาวปูเพิ่นบอกยังปู
โอ้ยบอกยังว่าลืมถามก็ยังว่า
ลืมถามว่าเป็นยังพี่น้องเดี๋ยวมาหาปู
โอ้
รอบหน้าได้อพี่น้องเด้อ
รอบรุ่นรุ่น
ลูกสาวปูเดี๋ยวให้ปูถามมาให้แอบอีกสองสามมือเดี๋ยวมาหาอีก
มันก็ถือหมดสามตัวตัวมาหัน
เอาเอานะครับแต่ว่าเลขที่เลข
เนี่ยมีเท่านี้ละ
เลขวิ่งที่เพิ่นให้บ่เขา
บ่บ่เขา
อันนี้ชุดล่างนะปูเนาะ
อันนี้
เอาเดี๋ยวให้เอฟซี
ล่างเด้อนี่
เพิ่นเบิ่งก่อนปู
นี่ล่างเด้อนี่
ชุดล่างหลักสิบล่างสองกับสี่
พี่เด้อพี่พี่
อ่าหลักหน่วยว่าปูหากับเก้าเนี่ย
เออ
โอ
ห้ากับ้เก้า
จับแค่สองหาสองเก้า
เอาเท่านั้นแหละพวก
ผู้ใดมักหลักสี่กับสี่หาสี่เก้าแต่ว่าหลักสี่นี่บ่จับบ่ปู
เออ บ่พวกบ่มักมัน
ถ้าสองนี่ถ้าล่างสองมากบ่ปู
สาม สามกับหนึ่งเป็นสี่นะ
โอ้พี่น้อง อ่าสามหนึ่งบวกกันเป็นสี่มันมัน
ปูบ่เอาสิ
มันจะดับสี่ปูเลยบ่จับสี่
แม่นปูเอาปูเอาแต่สองสองห้าสองเก้าสัน
อ่า นะครับเดี๋ยวเบิ้งที่เบาเถาเขียนให้ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ้งที่เบาเถาเขียนให้อันนี้ชุดล่าง
เนี่ยมีเท่านี้ละ สุดล่างเดินนี่ได้
ชุดบนยังเหมือนเดิม
เออเดินเหมือนเดิมเนี่ย
แต่ว่ามีเพิ่มเติมคือสามตัว
เออสามตัว
สามตัวตัวใดก็ปู
เก้า หกสองเนี่ย
เก้าหกสองโอ
อืม้
มาเมื่อนี้ได้สามตัวเด้อพี่น้องเด้อเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นคักๆหลักสิบบนหกแปดสี่หลักหน่วยบน เจ็ดแปดสอง
อืมเนี่ย
บ่ผิดจักเทีย
บ่ทันเปลี่ยน
อ่าพี่น้องปูว่าบ่ผิดจักเทีย ฉายาปูนะปูเนาะ <laughs> มาคักๆตัวใดปู
กูมักหกสองเนี่ยเก้าหกสองเนี่ย
ชุดบนนี่บ่ปู
เออจุดบน
หาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อ
ล่างกับ มักสองคู่เท่านั้นล่าง
ล่างสองคู่ตัวใดปู
สองห้าสองเก้าเท่านั้น
สองหาสองเก้าแค่นี้
ไม่ใช่
แต่ว่าหลักหน่วยบนนี่บ่ผิดจักเทีย
บ่มันจะเปลี่ยน
เจ็ดแม่นเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่งวดที่ผ่านมานี่
พี่พี่พี่
งวดที่ผ่านมากะเห็นบ่ หลักสิบปูหาหลักหน่วยหกนี่ชุดบนแล้วก็งวดหกหาหลักสิบปูหก หลักหน่วยปูหา นี่งวดหาสองนี่มาปูโอ้ พี่น้องเงา อ่าบ่ผิดจักเทียท่านผู้ชม ลองเบิงพี่น้องนี่
หาแถวลักเงิน
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเต็มชุดก็จับเต็มชุดได้อพี่น้องเด้อหกเจ็ดหกแปดหกสองแปดเจ็ดแปดแปดแปดสองสี่เจ็ดสี่แปดสี่สอง ถ้าจับตามสูตรนะปูเนาะ
เออนะ
เพราะว่างวดที่แล้วถ้าจับเต็มสูตรนี่ห้าหกตรงๆ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยว่าโอ้เพิ่นโชคดีอยู่เพิ่นว่าได้น้ำปูอยู่พี่น้องถ้าจับตามสูตรเนาะแต่ที่ปูจับให้ในงวดนี่คือหกสอง
หกสอง
สามตัวตัวใดก็ปู
ผมมักเก้าหกสองเนี่ย
เก้าหกสองเอามาเบิ่งที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม นี่ชุดล่าง ชุดล่างหลักสิบสองกับสี่หลักหน่วยห้ากับเก้า ปูว่าเอาแค่สองหาสองเก้า
อืมพอแล้วนะ
สองคูเน้นสองคูนี่ ผู้ใดมักสี่สี่หาสี่เก้าก็จับเอาแต่ว่าปูว่าสี่สี่นี่
มัน
ตามสูตรสามบวกหนึ่งเป็นสี่จะดับล่างแต่ว่ามาได้เด้อพี่น้องเด้อมาได้เนาะปูเนาะ
ได้อยู่แต่
อ่ามาเบิ่งที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม สองหากับสองเก้าซ้ำกันบ่ปูเอาพี่น้องนะครับมาหาปูที่แรกปูว่าให้เน้นสองเก้าแต่ว่ามือนี้ปูว่าซ้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเด่นเท่ากัน
เออสำคัญ
ล่างสองห้ากับสองเก้า นะครับชุดบนมีเพิ่มนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ ชุดบนอ่าสามตัวเก้าหกสองมาปู
เออ
อ่าเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม
หกสองเนี่ย
อ่าพี่น้องนะครับสามตัววันนี้นะครับผมเก้าหกสองเด้อปูวาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับชุดสามตัวนี่ อ่า มาหาปูตองวดนะพี่น้องเนาะปูให้หกสองกับแปดสอง นะครับอย่าลืมได้ เอฟ ซี เด้อนะครับปูสามแปด สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจปูว่าจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับพ่อได้รุ่นบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆพี่น้องชุดสามตัวนะครับเฮาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องนะครับเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่หลักสิบบนหกแปดสี่ หลักหน่วยบนเจ็ดแปดสองนะครับหลักหน่วยสูตรปูนี่บ่ผิดจักเทียนะปูเนาะ
อืมไม่เปลี่ยนหรอก
อ่า อ่าสูตรปูพี่น้องสูตรปูนะครับสายาปูสายาก็คือสูตรปูนี่บ่ผิดจักเทือ <laughs> นะครับท่านผู้ชมถ้าผู้ใด เอฟ ซี เพิ่นจับใส่นี่จะได้เก้าคู่นะปูเนาะ
เออ
ถ้าจับเต็มชุดก็จะได้เก้าคู่ นะครับแต่ว่าปูตัดออกมาให้แค่หกสองกับแปดสองนะปู
เออส่วน
แปดสอง ถ้าผู้ใดมักกะหกเจ็ดหกแปดหกสองแปดเจ็ดแปดแปดแปดสองสี่เจ็ดสี่แปดสี่สองหกคู่ตรงๆท่านผู้ชม แม่นนะครับมามือนี้ปูให้สามตัวเก้าหกสองเน้นหกสองคือเก่านะปูเนาะ
เออหกสอง
ตัวร่องแปดสอง ล่างนี้เน้นคักๆหนึ่งปู
เออเนี่ย
สองห้ากับสองเก้าหลักสิบล่างสองกับสี่หลักหน่วยห้ากับเก้าถ้าล่างนี่มั่นใจสองมากป่ะปู
สองเนี่ยพูดมา
ถ้าวิ่งวิ่งสอง
แม่นนะ
วิ่งสอง โอ้สองนี่จะมาทั้งบนทั้งล่างป่ะปู อ่า
<laughs> มันมากจังเนาะ
เอาชุดมาครบบนพี่น้องนะผู้ใดอยากได้ชุดมาครบบน
เออครบบน
อ่านี่
ครบบนเด้อ
เอฟ ซี จะว่าปูจับอ่าเก้าหกสองมาแต่ใส เก้าหกสองมาจากชุดนี้พี่น้องมาครบบน นะครับ หกเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามนะปูได้จับให้เก้าหกสอง นะครับเดี๋ยวพาเราเขียนจำนวนพระที่ลงอุโบสถนะครับผม
โตนวะหาจับ มันถึงเงาเด็กนี่ไหม
อืม อ๋อนี่ปูเขียนมานี่แล้วปะ
พี่นี่ นี่เมียงพี่จ้ะ
เขียนมาต่อใส่ละปูบัดเนี่ย
พี่นี่
มาต่อพี่โอ
พี่
้
พี่เบิ่งไหม
อ่าเอาว่าเป็นยังปูเดี๋ยวผมเขียนเส้นให้ เอฟ ซี แล้วเพิ่นจะไล่
เออนั่นแหละ
อ่าพี่น้องนี่ ชุดมาครบบนปูได้พี่น้องเด้อ นะครับหกเก้าศูนย์หนึ่งสองสามปูได้จับเก้าหกสองให้นะครับจำนวนพระที่ลงอุโบสถวันพระที่ผ่านมาปูวาซีเก้านะครับ อ่า เคยออกพี่น้องนะครับบ่าวเถาก็เลยถามให้ เอฟ ซี หาถามมานะครับลูกสาวปูรอก่อนได้พี่น้องเด้อนะครับอาจจะมาหาปูรอบหน้า นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอพี่น้องนะครับปูย้ำคักสิบบนหกแปดสี่หน่วยบนเจ็ดแปดสองนะครับหลักหน่วยบ่ผิดจากเทือนะครับท่านผู้ชมล่างสองห้ากับสองเก้าเท่านั้นนะปูเนาะ
เออมันใช่เหรอ
หาลอตเตอรี่ไปเลยหรือผู้ใดมักสี่ห้าสี่เก้าก็ติดไว้ได้พี่น้องเด้อชุดล่างสี่เก้าก็จะตรงกับจำนวนพระที่ลงอุโบสถ มั่นใจคักๆมักคักๆคู่ใดปู สามตัว
สามตัวเก้าหกสองเนี่ย
เก้าหกสองอ่าสองตัวล่างปู
เออสองตัวล่างกับสองหาสองเก้าเท่านั้น
สองห้าสองเก้าเท่านั้น
เออ
ถูกปะปูงวันนี้
<laughs> วงมันดีๆอยู่เลย
<laughs> อ่าปูว่าจะถืออีกเยอะเอานะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูทำชมสาธุครับปู
เออเอาโศกเด้อโศกดี
สาธุครับผม
สาธุค่ะปู่
นะครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมขอบคุณพญายเมียพี่ปานาอานะครับทุกท่านพี่น้องสาธุบุญกับ เอฟ ซี ที่มันมาทำฝากมาทำบุญน้ำปูน้ำพี่น้องนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ